วันนี้มาแต่งหน้าลุค rosé Blackpink กันค่ะ เริ่มจากเตรียมผิว ด้วย sunscreen อันนี้ใช้ sunscreen โทน base เป็นสีชมพูนะคะ เพราะว่าผิวเราออกเหลือง โทนชมพูจะช่วยให้หน้า bright ขึ้นนะคะ และลง primer เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงก็จะอีกแล้วผิวเหลือง ทำไมต้องใช้สีม่วง โอ้นี่ดูทาแบบน่าเกลียดมากไม่เป็น ทาไม่สวยเลย ทาแบบไม่เกรงใจหน้าเลย อ้าว ดูสิ พอทาสีม่วงปั๊บ หน้า bright ขึ้นมาทันที อ้าว คิ้วหาย คิ้วหายไปไหน โอเค มา ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องทาคิ้วกันทีหลัง หลังจากลง sun cream primer เรามาต่อกันที่ foundation จริงๆ บางทีถ้าไม่อยากแต่งเข้มๆนะ ก็ไม่ต้องเอา foundation เยอะก็ได้ ใช้นิดเดียว โอ้นี่ <laughs> ใช้นิดเดียวแค่นี้ แค่นี้นะ คือแค่ไม่ให้รอบตามันแบบคล้ำดำเกินไปนะคะ นี่มันมีแสงอยู่มันเลยไม่เห็นรอบตาดำของออกมาก นี่มาใช้ไม้ปาด ปาดลงไป ใช้ไม้ปาด ปาดลงไปเลย โอ้เราก็ลองเก็บอีกลองน้ำหมากของคุณป้าลองน้ำหมากอะไรลองน้ำหมากก่อน มา โอ้ย มันไม่พอดูสิน้อย อ่ะพอพอพอพยายามเอาให้พอ แค่นี้พอ เดี๋ยวเปลือง foundation แพง foundation สุดที่รัก ชาแนลนะคะ อ้าว แล้วก็มาตบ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 เกลี่ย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 ให้ทั่ว ทั่วเปล่าเนี่ย โอ้ยลืมจุ่มน้ำนะคะ ลืมเอาฟองน้ำไปจุ่มน้ำ <laughs> จะรอดไหมนี่แต่งหน้ารอดไหมเนี่ย อ้าว มาต่อกัน โอเคแล้วมั้ง เกลี่ยได้ยัง ถ้ามีจุดไหน ไม่เกลี่ยช่วยบอกด้วยนะคะ มองก็ไม่ค่อยเห็นตาก็ยาวตาก็ยาวแล้วมองไม่ค่อยเห็น <laughs> ตายแล้วมาโชว์ความแก่กันตรงนี้เลย แล้วก็จริงๆเมื่อกี้ <laughs> foundation น้อยไปนะคะปกปิดไม่ได้ ต้องมาต่อที่คอนซีลเลอร์ก่อน under eye สุดเลย โอ้ ทำไม นอนเยอะ ก็แล้ว นอน ดีก็แล้ว ก็ยังดำอยู่ ไม่รู้จะทำยังไงกับมันนะคะนี่หนวดก็มานะคะหนวด เอาร่องน้ำหมากลืมไม่ได้ เราต้องร่องน้ำหมาก เราต้องไม่ ลงน้ำหมากว้ายผิดสีอีกหนูดูสีจิ้ม สีมันเยอะปกติจะใช้แค่สีนี้นะคะ กับอันนี้ไฮไลท์บางส่วน อ้าวจิ้มก็ผิด เอาในเมื่อฟองน้ำยังไม่ได้เตะหนาเอามือแล้วกัน เอาเกลี่ยไหมเอามือ ขอแอบดูกระจก โอ้ยหนวด หนวดก็เกลี่ยไม่ได้นะคะหนวดเอาเกลี่ยไปถึงนู้นเกลี่ยไปถึงปากเลยค่ะปากหายอีกอ้าว ชีวิต แล้วนี่หลังจากทำคีโมนะคะ แพ้ เป็นสิวอีก ดูสิว เกิดมาไม่เคยเป็นสิว มาเป็นสิวตอน40โอ้โหสาวร้องไห้ห้ามเรียกสาวใหญ่เด็ดขาดเวลาเป็นข่าวสาวอายุ40เรียกสาวใหญ่บางข่าวเรียกยาย <laughs> โอ้ยยาย สะเทือนใจยิ่งกว่าตอนรู้ข่าวเป็นมะเร็งอีกนะคะเรียกยายเนี่ยข่าวสาว40เนี่ยเรียกยายเนี่ยโอ้ยสะเทือนใจ โอ้ย เกลี่ยไม่ดีอะขอฟองน้ำหน่อยเถอะ ขนตาก็ร่วง คือมันไม่ใช่แค่ผมที่ร่วงนะคะตอนทำคีโม <laughs> คิ้วก็ร่วงเลยดูหายไปแหว่งไปเลย ขนตาก็ร่วง ขนจมูกก็ร่วง <laughs> ร่วงหมด ยกเว้นขนขาไม่รู้ทำไม ขนขาจะอดทน เป็นเซลล์ที่อดทนสุด โอเคมาเสร็จแล้ว อันนี้เตรียมผิวเสร็จแล้วอันนี้ไม่น่าขาวเหมือนโต้ยินนะคะทำไม่ได้รับไม่ได้ <laughs> วัยนี้ยังรับไม่ได้กับโต้ยิน เอาทำอะไรต่ออ่ะแต่งตาดิแต่งตาก่อนคิ้วก่อนคิ้วก่อนคิ้วต้องมาก่อน อันนี้เขียนไม่ค่อยเป็นก็เอาอายแชโดว์เนี่ยนะคะเขียนเดี๋ยวขอแป๊บ ขอหาแป๊บ นี่เอาอายแชโดว์แบบสีน้ำตาลอ่อนเนื่องจากเราจะผมบลอนด์เราจะมาดำน้ำตาลเข้มไม่ได้ เดี๋ยวมันโป๊ะ นี่เลยเอาสีไหนสักอันนึงเนี่ยเอาอันไหนดี อันนี้แล้วกัน เอาอ่อนไหนแล้วกัน ขอแอบดู โอ้ดูสิ ดูสิคิ้วมันเหว่ง มันทายังไงมันก็เหว่ง เหว่งไหมเหว่งไหมจะสงสัยต้องเติมเพิ่มตรงนั้น ยังดีที่เคยไปสักคิ้วมาก่อน อะไรนะคะ1 ปีก่อนเจอมะเร็ง มันยังพอมีเส้นอยู่บ้างไม่งั้นน่าจะหายไปเลยไปบวชชีเข้าวัดไหว้เข้าวัดอยู่นี้ก็ไม่ได้นะสีกากอบ เดี๋ยวจะเป็นที่ครหา มา ได้ยัง พอแล้วมั้ง โอ้ย อายุเท่านี้ห้ามขมวดคิ้วนะคะห้ามขมวดคิ้วเยอะเดี๋ยวโบท็อกต้องเข้า ฉีดโบท็อกก็ไม่ได้นะคะฉีดยาคีโม ฉีดยาคีโมห้ามโบท็อกนะคะ เพราะว่า ไม่รู้หมอบอกว่าไม่รู้มันจะมีปฏิกิริยาอะไรอย่างไรกับยาคีโมบ้างเพราะฉะนั้นเรา safe ไปก่อนเราไม่โบท็อกนะ รีจูรันอะไรก็ไม่ได้ หมอบอกเลเซอร์ได้อย่างเดียว แต่เลเซอร์คือมันช่วยไม่ได้แล้วค่ะเลเซอร์ อ้าวทำอะไรต่อเราลืมเลย ชวนคุย อ้าวนี่ทำถึงเวลาแต่งตา วันนี้เราจะมา Rosé Blackpink เราจะต้องแบบ fierce คิ้วคิ้ว fierce fierce นิดนึง fierce หรือเปล่าก็ไม่รู้โอ้ยขมวดคิ้วอีกแล้วเดี๋ยว หมอด่า เอาไงเอาออกเป็นสีส้มๆแดงๆแล้วกันนะคะเพราะว่ามันมี palette นี้อยู่พอดีไม่ใช่อะไรขี้เกียจซื้อใหม่ เอาอันนี้แล้วกันส้มๆแดงๆผสมผสมกันไป บางทีก็จิบสองสีสองสีมาผสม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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผสมกันนี่อันนี้แตะสองสีมานะ ผสมไป อุ้ยเข้ม ตกใจ ตั้งใจเปล่าเนี่ย <laughs> นี่แต่งหน้าแบบไม่มีหลักการอะไรเลยแบบว่าคิดได้ก็หยิบมาทาคิดได้ก็หยิบมาทา ดูดิ มันต้องมีข้างล่างด้วยสิ เพราะว่า กลัวมันออกมาแปลก แล้ว <laughs> มันอาจจะต้องมีคนถามทำไมเวลาผู้หญิงแต่งตาตรงอ้าปาก อ๋อมันลุ้น มันต้องทำให้หน้าตอบ ไม่ได้ลุ้นแบบโอ๊ยกูจะเขียนถูกไหมไม่ใช่อ๋อ หน้าโตหน้าโต หน้าตามันจะจริงๆปิดปากก็ได้นะ ปิดได้ไหม ข้างนี้ โหนกแก้มใหญ่มากค่ะ เพิ่ง ไม่ใช่เพิ่งรู้ รู้มาตั้งนานแล้วล่ะ แต่ว่าแบบ พอมันไม่มีผม มันไม่มีอะไรมาปิดโหนกแก้ม โหนกแก้มใหญ่มาก ไปขอเล่นเป็นมาริฟิเซนต์ได้ แล้วทำอะไรต่อ นี่โอ้ย ไม่เข้มพออะค่ะ ไม่ได้อะค่ะ เอาไงดีคะ ลืม <laughs> ไม่ใช่อะไรลืม มันต้องมีเบสตรงตาก่อนสิ ก่อนจะทาเนี่ย มันต้องทาอันนี้ก่อนสิ นี่อะไรลืม เอาแต่งหน้าไปก็น้ำมูกไหลอีก ชีวิต กลับมาที่สีเดิมของเราที่เราผสม ให้มันออกตรงนี้นิดนึง ให้มันมีสีหน่อย ไม่งั้นคนนึกว่าเราเป็นแม่ชี ไปคีโมไปอะไรก็แต่งหน้านิดนึง ให้เพื่อนๆที่นั่งอยู่เก้าอี้ข้างๆ มีสดชื่น ไม่ใช่ว่าเจอแต่หน้าแบบ อ๋อ กูเบื่อ กูไม่อยากมาคีโม ไม่ใช่ รู้ว่าไม่อยากมา <laughs> ใจจริงก็ไม่ได้อยากไป แต่ว่า ช่วยบรรยากาศ ช่วยบรรยากาศนิดนึง ช่วยบรรยากาศในห้องนิดนึง ให้คนรู้สึกดี ให้ เวลาไปคีโมนะคะ ไปคีโมที่ราชวิถี ราชวิถีนี่คนก็น่ารักกันมากเลยนะ เขาก็มาใช้สิทธิ์ 30 บาท ใช้สิทธิ์ประกันสังคมกัน ซึ่ง ดิฉันเอง เราเองก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคม ขอบคุณมากนะคะ ประกันสังคม อ้าว ไป โอ้ เรื่องนี้ทำถูกไหมเนี่ย โอ้ย คิ้วแหว่งเนี่ย ทนไม่ได้ แหว่งไหมฮะ แหว่งมา ทำไงอะคะ เติมตรงนี้ยังไงดีอะ หายไปยอมหนึ่งทำไงดีอะ ไปหาอะไรมาเขียนนะ แล้วก็อันนี้ทาอายไลเนอร์ อ๋อ อุ้ย เมื่อกี้พูดอะไร <laughs> พูดแล้วก็ลืม ดู คุยกับป้า คิดซะว่าคุยกับป้าแล้วกันนะ แบบป้าพูดอะไรไปก็ลืมทำ อ้าว เขียนซะเยอะเลย นึกว่าไปเล่นคอนเสิร์ต เดี๋ยว พยาบาลนึกว่า มาทำอะไรคะ อ๋อ พยาบาลนึกว่ามาทำอะไรคะ มาเล่นคอนเสิร์ต หรือว่ามาทำคีโม คือ <laughs> อยากเล่าเรื่อง อยากเล่า ตอนไปคีโมหลายรอบแล้วไปกับคุณน้า คุณน้าก็น่ารักน่ารักก็มีเวลามาให้ เพราะว่าเราต้องไปเป็นวันเลย เพราะว่าเราให้ ยาคีโมเยอะมากตั้ง4ตัวเนี่ย รวมแล้วก็4ชั่วโมง แล้วก็มียาแก้แพ้ยาอะไรก็4ชั่วโมงครึ่ง แล้วคุณน้าก็กลัวแบบโอ้เดี๋ยวเรากลับไม่ได้นะ เราแบบเป็นลมเป็นแล้งอะไรไป ก็มาด้วยกัน ปรากฏคุณน้าผมบาง คุณน้า <laughs> พยาบาลนึกว่า คนไข้ ใครคือคนไข้คะ นึกว่าคนไข้เป็นคนไข้ โอ้ยตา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 ย เลยแนะนำคลิปปิดผมบางให้คุณน้าไป แต่คุณน้ายังไม่ได้ซื้อนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆ ถ้าใครใช้ <laughs> รีวิวให้ด้วยนะคะ จะได้เอาไปให้คุณน้าดู อ่ะต่อ อันนี้ตาได้ยังคะ ตาได้ยังคะ ตาได้ยังคะ ตา fierce ยังคะ fierce fierce ยัง อ้าว แล้วอันนั้นอยู่ไหนอ่ะ อย่างนี้ shading ขาดไม่ได้ ขาด shading ไม่ได้ เพิ่งรู้ว่ามี shading แล้วชีวิตดีกว่าเยอะกว่าตอนที่ไม่มีนะคะ เอ้า แล้วนี่ก็แบบข้ามขั้นตอนมากอะนึกอะไรได้ก็ทำก่อน นึกอะไรได้ก็ทำก่อน ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า ออกมาจะเป็น rosé หรือเปล่า หรือออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้ น่า shading shading นี่เนื่องจากเราโหนกเยอะ โหนกใหญ่ เราต้องเฉดโหนกให้มันลงไป อย่ามาแย่งซีน ลงไปโหนก โอเค ลงไหม ลงไหมไม่รู้ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้ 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 ให้เรารู้สึกว่าเรามีดั้ง ต้องใช้แป้งอะไร โอ้ หาไม่เจอ เอามือแล้วกัน ไม่ต้องไปต่อกันมาก ไม่รู้ <laughs> เหมือนรู้ เหมือนมีเทคนิค <laughs> จริงๆแล้วเพิ่งดูมาเมื่อคืน เขาบอกว่าเทคนิคเกาหลีคือ เอาตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนี้ แค่นี้ แล้วหลังจากนั้นก็ใช้แปรงไล่ แปรงไล่ให้มันดูแบบไม่โป๊ะ โป๊ะไหม ไม่รู้ โป๊ะไหมฮะ โป๊ะไหมฮะ โหนกยังอยู่อ่ะ จะให้มันไปที่ไหนได้ มันก็อยู่บนหน้าเรา อ่ะ ต่อ อะไรต่ออ๋อ เก็บ นี่ ชอบมากอันนี้ อะไร Too Faced สีสวยมาก สีเข้มดีมาก อ้าวแล้ว <laughs> brush ยังมีอยู่ยังมีไม่ต้องใช้มือ เอาแบบน้อยๆอ่ะเอาแค่นี้พออันนี้ก็ไม่รู้ว่าบัตรเป็นบัตรแก้มเปล่า เพราะว่าถ้าเราทำเยอะไปเราจะดูแก่ทันที เนื่องจากเราเป็นอายุ40ในข่าวเรียกคุณยาย คุณยายอายุ40โดนปล้นชิงทรัพย์ อ้าว คุณยายเหรอ น้องนักข่าวช่วยเห็นใจกันบ้าง 40 นี่ 40 is a new 20 girl เห็นใจกันบ้าง เห็นใจกันบ้าง ออกไหมอะ แดงไหมอะ โอ้ยมันไม่ค่อยออกก็ใช้นิด มันออกจริงๆแล้วมันออกนะ แต่คือไม่กล้าทำเยอะอะ จะทำแค่ข้างหน้าเนี่ย แค่เนี้ย แค่เนี้ย ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรามาใช้อันนี้ดีกว่า cream blush cream blush ไหนลองสิ จริงๆแล้วยังไม่เคยใช้หรอก น่าจะใช้มือได้ คิดว่า เอามาเลยตั้งแต่ตามาเลย ให้รู้สึกแบบตาแดงร้องไห้ เมื่อคืนร้องไห้กัน ร้องไห้อะไร ร้องไห้ดูซีรีส์ ดูซีรีส์ ดูซีรีส์ปวดตับ ไม่ได้ร้องไห้จะไปให้คีโม ไม่ใช่ โอ้ยคีโมจิบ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  ให้เสร็จก็กลับบ้าน ยังดีกว่าไม่ให้คีโมอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อ อันนี้ให้เสร็จกลับมาอาจจะแพ้วันสองวัน เอ้ย บางทีก็แพ้เป็นอาทิตย์ แต่ว่า มันก็หายอ่ะ เวลาจะฮีลทุกอย่าง อ้าว ผมนี่ร่วงนี่ร่วง นี่อะไร ขนตาร่วง ยังร่วงไม่หยุด หยุดได้แล้ว จะไม่มีขนตาให้ร่วงแล้ว เราจะทำอะไรต่อ ทาลิป อันนี้ <laughs> มันแต่งได้หรือยัง ไปทาลิปแล้วเนี่ย หน้ามันได้หรือยังเนี่ย รู้สึกว่า ทาใต้ตาได้ยังคะ ใต้ตาได้ยังคะ สีเสือ โอ้ย สีอ่อนหน่อย อ๋อ แต่งหน้า natural แบบ อ๋อ ตื่นมาก็แบบนี้เลย ทำไงต่อ เฮ้ย ขอนิดนึง อันนี้ไปซื้อมา แล้วอยากลอง ที่ปั๊มขนตาล่าง เฮ้ย ดูแบบน่ารักอะ ดูแบบอะไรอะ มีขนตาล่าง ไหนทำไง ได้ไหม ได้ไหม มีขนตาล่างไหม มีไหม โบะไหม แล้วมันต้องมีสองข้างด้วยนะคะเนี่ยต้องเปลี่ยนหัว อ้าว มันมีอายไลเนอร์ให้ด้วยอ่ะ ไม่ได้ใช้ นี่เปลี่ยนนี่มาข้างนี้ มันจะมีบอกข้างซ้ายข้างขวา มันเขียนไว้แล้ว แล้วเมื่อวานก็ ไปลองผิด ได้ไหมอ่ะ มันดูแบบ มันดูเป็นอนิเมะอ่ะอนิเมะไหม เมะไหมคะเมะไหมคะ ขนตาล่างก็ต้องมีขนตาบนด้วย ขาดไม่ได้แต่เดี๋ยวทาปากก่อน ปากสีอะไรดีอะ rosé เขาปากสีอะไรจำไม่ได้ นี่คือแบบ ไม่จริงจังอะ อะไรอะเห็นอะไรก็ทาเห็นอะไรก็ทำอะ เห็นมันโตไอสีอะไรก็เอานั้นก่อนอะ แล้วเดี๋ยวจะทาลิป ที่เต็มอะ เกาหลีเกาเหลืออะไรไม่มีทั้งนั้น โอ้ย เดี๋ยวขอ อันนี้กันนะคะต้องปัดก่อนกัน เวลาทำอะไรไม่ถูกเอา cotton bud มาก่อน cotton bud มาใช้ก่อน แล้วนี่คือเอา cotton bud รอง <laughs> เอากล่อง cotton bud รอง ตรงไหนที่แบบ รายละเอียดมันโปะอ่ะก็ลบๆไปเอา cotton bud ลบๆไป อ้าว เราไม่เหลือให้ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวนะลิปอ่ะให้ gradient อะไรเลยกับเขาเลยอ่ะอยาก gradient อ่ะไม่เอาสีเนี้ย เดี๋ยวขอตัวไปหาลิปกันนะคะ